สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม จากการรายงานของ Sky Sports นะครับรายงานว่าแอนโทนีเผยว่าจะเคลียร์เรื่องการย้ายทีมให้เร็วที่สุด และจะสามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแอนโทนีครับคาดว่าจะเคลียร์เรื่องเอกสารและวีซ่าต่างๆ ให้เสร็จสิ้นก่อนเที่ยงวันพุธที่จะถึงนี้ และแอนโทนีครับจะสามารถลงทะเบียนทันเกมที่แมนยูเจอกับอาร์เซนอลแอนโทนีครับไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้คาดว่าเกมที่เจอกับอาร์เซนอลจะทำให้เขาเป็นตัวสำรองไปก่อนเพราะสภาพเรื่องของความฟิตนั่นเอง Sky Sport ครับรายงานว่าสโมสร พี เอส วี ไฮโอเฟนปฏิเสธข้อเสนอจำนวน สามสิบ ล้านยูโร ที่เซาท์แฮมป์ตันยื่นขอซื้อตัวกักโป ตอนนี้ตลาดก็ใกล้จะปิดลงแล้วนะครับ ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะผม อย่าลืมนะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย